ครับ เอฟ ซี วันนี้เราอยู่กับบรรจงลงสวนนะครับ
ครับวันนี้มาติดตามกันใหม่ครับว่าของผมนี่ขึ้นลูกจริงไหม
ยังไง มีอะไรโชว์วันนี้เรา
สวยจริงไหมก็วันนี้โชว์ลูกหน่อยว่าเออมันเป็นลูกแล้ว
อืม
ยังไงมันก็ได้ตังค์อยู่แล้ว
อันนี้เขาเรียกระยะอะไร ไข่ห่านไข่หงส์ไข่งู
อันนี้ก็เหมือนว่าไข่ไก่เบอร์สี่อะไรเงี้ย
ไข่ไข่เบอร์สี่
อ่าถ้าเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองมันก็โตหน่อยนะอ่าเบอร์สี่ก็ใช้นี่แหละเบอร์สี่
เหรอ อ๋อยังเล็กอยู่นิดนึงนะยังไม่ข้ามไปหานะ
อย่างเล็กอยู่นิดนึง ใช่ใช่ใช่ก็ไม่กี่วันอาทิตย์ก็ฝ่าสองประมาณครึ่งเดือนนี่ก็ไปปืนแล้ว
อ่า อ๋อ
เร็วเร็วอยู่ตอนนั้นมายังเล็กว่ามันไปเร็วนะ
อืมอืม ก็เห็นเขาเรียกว่าตอนนี้ไข่คะไซส์อยู่นะ
ชาไทยอยู่ไหนบ้านก่อนก็ไปเร็วก่อน
อ๋อ ไข่คะไซส์ภาพรวมก็คือ
อ่า เหมือนกันหมด
อันนี้เป็นรุ่นรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกรุ่นแรก
หรือรุ่นสอง
ฮะรุ่นสองรุ่นสองกำลังบาน สองกำลังบานเต็มหมดสายปานเป็นรุ่นแรกก็เต็มกิ่งเลยแหละ
ก็ภาพรวมเราคือสองรุ่น
สองรุ่น
หลักๆก็จะเป็นไข่ไก่ไปไข่ห่าน
ใช่ ใช่
แล้วก็มีไข่นกกระทาที่เราจะต้องจัดการ
ใช่อันไหนที่ว่ามันมันเยอะแล้วก็สอยเล็กทิ้งเลย
อืม
อ่าสมมติมันมันพอแล้วเงี้ยเราก็ไม่เอาแล้วเนี่ย
เหรอสอนอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ได้ ใช่ใช่
เอ ซีเด็ดแบบ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้ก็ขีดทิ้งเลยเนี่ย
อ๋อ หมายถึงว่าใครที่ทรงไม่ค่อยสวย
ใช่แต่งอะไรเรา
เราก็สังหารโหด
มัน ใช่เขามันเยอะกิ่งเนี่ยมันสามสิบลูกอะเราไอ้แค่เต็มที่สิบลูกอะ
เหรอสามสิบเลยเหรอ
ใช่นะไปเนี่ยมองจุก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 อะไรมันเนี่ยเนี่ยยาวปะเนี่ยถ้าถึงโคนแล้วเนี่ยกิ่งตามนี่ไง
อ๋อโอ้
มันเยอะไง
กล้องตามไม่ทันข้างหลังอีกสามสิบ
ใช่เนี่ยมันเยอะไง ลงกันโคนเลย
แล้วเราจะเอาไว้กี่ลูกอะ
แต่นี่ผมว่ามันเต็มที่ไม่เกินสิบลูกเต็มที่เลยนะ
ทั้งกิ่งเนี่ยรวมเป็นกิ่งย่อยกิ่งอะไรเงี้ย
ทั้งกิ่งอะมันเกินสิบลูก ใช่ใช่
เราจะเอาสักสิบลูก
สิบลูกดูเฉลี่ยกันสิบลูกเยอะไปแล้วก็ค่อยถบลงมา
อ๋อหมายถึงว่ากิ่งย่อยอาจจะลูกหนึ่งสองลูกเงี้ยนะ
ใช่ เนี่ย เนี่ยใช่มันกิ่งเนี่ยสาม
กิ่งเนี้ยกิ่งนี้อยู่เยอะมากกล้องกล้อง
อ่า เยอะฮะกิ่งเนี่ยมากกิ่งเนี่ยมันยี่สิบลูกอ่ะ
สาขาย่อยเยอะเลยนะ
ใช่ฮะนะต่อต่อต่อกิ่งผมเต็มไปนะ
เออ
มันได้กิ่งนี้นะกิ่งเนี่ยประมาณยี่สิบลูกเนี่ยกิ่งเนี่ยเห็นหมดนะที่สวยเนี่ยมันยี่สิบลูกได้อันเนี้ย
อืม เหรอ
ถ้าแบบที่นาหาหาเนี่ยยี่สิบได้สบายเนี่ย
โอ้โห
เราเอาเต็มที่กับสิบลูกก็พอแล้วสิบลูก
กล้องมันต้องเงยแบบให้ความดันขึ้นมันถึงจะเห็น
สวยเลยแบบว่าขึ้นมานี่แบบว่าขึ้นมาสวยอ่ะ
อ๋อ ข้างข้างบนยิ่งใหญ่นะเราดูแล้วน่ะ
ขึ้นแดง ใช่ฮะมันได้เลี้ยงยอดก่อนลงมาบ้าง
ข้างบนมันจะโตเร็วกว่าพวกกิ่งข้างล่าง
ใช่ใช่คือมันเลี้ยงยอดก่อนมาหาโคน
อืม แล้วก็จะมีรุ่นบานด้วย
ฮะรุ่นบานเป็นหางแย้
แล้วก็ใกล้บาน
ใช่รุ่นบานแล้วไกลบานแล้วก็เป็นหางแย้มีรุ่น เอ่อไหนบานก่อนก็จะโตก่อนบานก่อนก็จะขึ้นลูกก่อน
อืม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  แล้วตุ่มตาที่มานี่เอาอีกไหมเนี่ย
ตีทิ้งหมดเลยไม่เอาแล้ว
<laughs> ยังจะมาอีก
ขนาดไอ้รุ่นที่ว่าเนี่ยนะมันยังดอกแผ่แผ่มาเต็มไปหนุนปลายยอดนะต้องตีทิ้ง
เออก็ถึงว่ายังมีตุ่มตามาอีกเหรอเนี่ย
ใช่ บางคนเขามันไม่มีผมก็ต้องนั่งรูดทิ้งอ่ะกินรูดเท้ารูดทิ้งหลายต้น
มันเอาหมดเนี่ยมันมา
ใช่
เหรอ
ต้องต้องรูดทิ้งไง
ภาพรวมทั้งแปลงเราคือไซส์นี้
ใจนี้ฮะแล้วก็มีรุ่นสองเนี่ยก็ ก็รุ่นแรกก็ถือว่า
อืม
ห้าสิบน่าจะได้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของในห้าสิบต้น
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่ารุ่นรุ่นแรกเนี้ยเริ่มเป็นอย่างเงี้ยสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
แต่อาจจะเกินที่เราแค่ขอแค่ห้าสิบก่อนเดี๋ยวว่ามัน ไม่ถึงยังไงแล้วก็พูด่
เอ อพูดน้อยๆไว้ก่อน
ให้มันให้น้อยไว้ก่อนจะตัดก็รู้กันไหน เราดูต้นอื่นก่อนตรงนี้เดี๋ยวหามีต้นเดียว
เหรอ ดูต้นอื่นต้นอื่น
เรา
เอฟซี
ไปต้นอื่นก่อนฮะเดี๋ยวว่าเรามีต้นเดียวไงโม้ต้นเดียวฮะเนี่ย
เออเออเออเราก็ต้องโมต้นที่มีดิ
ไม่ได้
จะไปต้นที่ไม่มีทำไมล่ะ
ไม่ได้เราต้องดูต้นที่มันนั่นไง
เหรอ
เออต้นที่มันมีเดี๋ยวหามึงเห็นมุมนี้ต้นเดียวไม่เปลี่ยนสักที
อ่า อ่าเออไอ้ใบก็ยังได้อยู่นะ
อ่า ได้อยู่ได้อยู่
เห็นว่าเขามีซันบง sunburn อะไรกัน
ใช่ฮะก็แก้ปัญหาได้อยู่
เราก็ยังป้องกันอะไรได้อยู่นะ
เนี่ยขนาดต้นนี้ถ้า
โอ้ยอันนี้ยังบานอยู่เลยเนี่ย
รังบานอยู่ฮะรุ่นรุ่นรังบานเป็นหางแย้นี่ไง
รุ่นสอง
เริ่มขึ้นลูก เนี่ย
อ๋อเขย่านี่ล่วงกาวเลยนะ
เนี่ยขนาดใบเราโดนลมโดน sunburn เนี่ยลูกอะลูกกังเลยนะ
โอ้ยลูกสูงอะกล้องแต่มันจะเห็นหรือเปล่าวะ
ใช่มันต่ำๆมีฮะเราเราต่ำๆต้องสูงต้องถ่ายห่างต่ำก็ได้
มีต้นต่ำๆไหม
นี่ฮะนี่เต็มไปเลยเนี่ยแต่เนี่ยเต็มไป มีทั้ง
โอ้สูงมาก
มีทั้งแปลง
โอ้แต่แต่ว่าอยากให้กล้องซูมนิดนึงไม่รู้ซูมถึงป่ะ เยอะเลยอะ เฮ้ยกิ่งนั้นเอาหมดเลยเหรอ
อ้าวอันนั้นก็เต็มที่ไม่เกินเจ็ดแปดลูก
โอ้โหเป็นพวงเป็นสิบยี่สิบนะ
ใช่ฮะต้องเอาเลือกไงเลือกตำแหน่งเราเลือกลูกสวยไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลูกสวยนี่ก็แต่งก็แต่งดอกเป็นเป็นไง
อ๋อเออนี่ถ้าเราไม่แต่งนี่วุ่นวายเลยนะ
นี่ นี่ก็แต่งแล้วมองหนูโป่งมาแต่งนะ
อ๋อ
คนแต่งไม่กลับบ้านเลย
เหรอ
แต่งอยู่ <laughs> เนี่ยมองนะนักเป็นมองไง ติดทั้งอันทุกอันเนี่ยหมดทั้งต้นเนี่ยหมดทั้งต้นเลยเนี่ย
โอ
น่ติดหมด้ทั้งต้นเลยเนี่ยมองทั้งต้นเลยเนี่ยข้างบนก็ใหญ่หน่อยลองมาลองลงมา ทุกกิ่งทุกเนี่ยมองทุกกิ่งเลยที่ว่าขึ้นลูกทุกกิ่งเลย
อืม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 
ถือว่ารุ่นเนี้ย รับตังค์แบบสบายสบายเนี่ยมองเนี่ย <laughs> แค่นี้เต็มเลยเนี่ย
ข้างล่างนี่ไว้ยังไง
อันนี้ยังเล็กหน่อยนั่นเองแต่ว่าเขียวปีมาแล้ว
เออแต่ของเราเนี่ยพอมันโดนฝนรุ่นแรกมันจะออก ไม่เข้าโคนเท่าไหร่
ใช่แต่คนมันเยอะ
อ่า
เราเน้นโคนฉีดนะแต่มันก็ยังไม่เท่าไหร่ไงถ้าถือว่ามันก็โอเคอยู่ได้อยู่
อ่า แต่ก็พอต้นละ
โอ้ตอนนี้มันเกินตัดทิ้งไปซ้ำไป
เหรอ
เยอะแยะตอนนี้เออเหลือๆผมจะเอาไว้ไม่เกิน
เหลือๆนะ
เต็มที่ไม่เกินแปดสิบลูก
โอ้โหนั่นไงข้างหน้าเราเต็มเลย
เนี่ยมองเนี่ย ปื้อนะทุกกิ่ง คือตอนนี้ผมสอยหมดแล้วดอกไงสอยดอกเกลี้ยงๆแล้ว เนี่ยคุณนก
ได้ไหม
เนี่ยสวยดีเนี่ยลูกสวย เดี๋ยวมองกิ่งเดียวนะเนี่ยกิ่งที่เดียว
กิ่งกิ่งนี้ก็เหนื่อยแล้วนะหลายลูกนะ
หลายลูกฮะ
มีกิ่งกิ่งย่อยอีกนะ
ครับ
โอ้
เยอะแยะฮะ
เหลือๆเลยพวกที่งอๆนี่เราต้องแต่งอยู่แล้ว
แต่งเลยฮะแต่งเดี๋ยวผมจะเกาทิ้งไงเดี๋ยวเรา
ถูกไหม อ่า
เก็บดอกเก็บอะไรก่อน
ตุ่มตาดอกพวกนี้เรารูดทิ้งนะ
หลุดทิ้งหมดนะเช้า
เหยียดเหยียดตีนหนูนี่
เมื่อเช้าหลุดทิ้งเนี่ยตอนนี้หลุดมาเช้าแล้วไง ผมหลุดมาเช้าแล้ว
เหยียดตีนหนู
อ่า
แล้วก็ตุ่มตาอีก
ใช่ฮะ
อืม
ออกมาปลื้อเลยอ่ะ เดี๋ยวดูอีกหลายๆต้นฮะไปดูเลย
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนแล้วจะถามว่าช่วงนี้เราดูดูแลยังไงอ่ะดูสักต้นหนึ่งสักล็อกหนึ่งเอาไปล็อกนู้นดีกว่า
ครับ ถ้าล็อกเนี่ยล็อกนี้ได้ฮะ
ไปล็อกข้างๆ
ได้ฮะนี่มอง
อืม
เป่งเป่ง
เนี่ย เอฟ ซี อย่างต้นนี้เรามองเห็นลูกแล้วแต่เราก็ยังเห็นไอ้ตรงนี้อยู่อีก
ตีทิ้ง
เอาไหม
<laughs> ไม่ได้เอาแล้วครับโอ้ยเต็มเลยดอกอ่ะเช้ามาเช้าตีไปเพียบเลยเนี่ย
ไม่เอานะ ไม่เอานะ
ไม่เอาแล้ว
โอ้ออกออกแบบไม่บรรยาบรรยังกัน
ใช่ฮะออก
เดี๋ยวเราเข้าเข้าไปในดีกว่าว่ามันเป็นไซส์อะไรเนี่ยพี่ มะเขือมะมะไม่ไม่ใช่มะเขือแล้ว
ไม่จะมาเขือแล้วใหญ่ใหญ่แล้ว ไม่เขือแล้วไม่เขือแล้ว
อ๋ออันนี้ไข่ไข่ไก่เบอร์สี่เบอร์ห้า
ไม่ใหญ่แล้ว เนี่ยมองเนี่ยขึ้นมาสวยๆเนี่ย ใช่ขึ้นมาสวย
เฮ้ยทรงเขาก็เป็นยาวๆสวยอยู่นะ
ๆทรงสวยอยู่
เนาะ
เดี๋ยวเราต้องคัดเนี่ยเราว่าตรงไหนมันเคสแล้วก็เอาทิ้งมองเนี่ย ขึ้นแบบ เบลอเบลอแล้ว
โหนั้นอันนั้นเลือกเยอะเลยอะเลือกแบบว่า
แล้วกิ่งเนี่ยจะเท่าไหร่แล้ว
ทรงสวยๆอะ
เราสอยใช้ได้นะเวลาสอยก็สอยไม่ลงไง
อันนั้นจะยี่สิบสามสิบอะ เราจะไว้อะไรอะ
<laughs> กิ่งนี้เต็มที่ไม่เกินห้าหกลูกก็เหลือว่าถือว่าเยอะนะห้าลูกถือเยอะตัวนี้ผมจะไว้สัก
เหรอ
ห้าสิบลูกจะไหวไหมลองลองห้าสิบลูกนะ
ต้นนี้มันน้อยกว่าเพื่อน
เล็กไงนี่มันแค่เรามาแซมใหม่แค่ห้าหกปี
อ่ามะเขือพวงก็มี
มองเนี่ยสอยทิ้งอันนั้นดอกขึ้นหลังฮะมันต่อสอยทิ้ง
โหที่แขวนกิ่งแขวนเป็นพวง กิ่งข้างในได้เลยนะเนี่ยสวย
เป็นพวงที่สวยเลย
กล้องแบบแหงนจะปวดหัวแล้วนะ
<laughs> ถือว่าขึ้นลูกได้สวยอยู่
อืม สวยไหมกล้องเราไหวไหม
เนี่ย ขึ้นสวยอยู่เนี่ยมองแล้วขึ้นเป่งลูกกลมกลม สวยมากสวยมาก
อ่า สวยแล้วสวยอีกอ่ะ อย่างนี้คือที่ไม่สู้กันไม่ได้ก็ต้องเอาออกนะ
ใช่ฮะมันอ่ามันทรงมันคือเบี้ยวไงเราต้องหาที่เอาที่สวยมาแล้วเราก็ค่อย
อ๋อ
อย่างนี้เราเอาไว้เลยให้สวย
แต่มันเยอะไงมันเลือกได้อยู่แล้ว
มันเยอะมันเยอะเราเอาไว้หมดนี่ก็ไม่ไหวไง
อืม
เลี้ยงไม่ไหวมันเยอะไป
แล้วดูอย่างข้างบนพี่อะไรก็ไม่รู้นะอีลุงตุงนาง
โน่นเนี่ย ปั่นเนี่ยมากิ่งนี้อย่างเดียวมันยี่ ยี่สิบลูกอ่ะหรือสวยงั้นนะแล้วก็ต้องเราเอาแค่เจ็ดแปดลูกอ่ะแต่ว่ามียี่สิบลูกอ่ะ
เออ
เราเอาไว้เลือกไงตรงไหนทรงสวยแล้วก็เอาไว้ แต่ปีนี้จะปั้นจะ คือจากปีนี้เราจะแบกเต็มที่เลยไงแบกโชว์เลย
อ่า
ถ้าว่าเราจะโตไหมเราแบกโชว์เลย ให้เอฟ
เน้น
ซี ดูเลย
เน้นป้อนลูกเลย
ใช่ฮะคือทำ
ป้อนเข้าไปในปาก
ธรรมดาเราแค่ ยี่สิบปีนี้จะห้าสิบอย่างเงี้ย
เหรอ
นะฮะปีแล้วผมให้แค่ยี่สิบห้าลูกเองปีนี้จะซัดห้าหกสิบลูกอ่ะ
โอ้โห ข้างบนนี้ไว้กลุ่มสวยเนาะ
ใช่ฮะสวยสวยเป็น
ไว้เป็นกลุ่มเนาะต้นเนี้ย
ขึ้นมาแบบว่าได้สวยมาก
มหาศาลแล้วอ่ะต้นเดียวแต่ว่าพี่ต้องแต่งเยอะเหมือนกันนะ
แต่งฮะครั้งแรกก็เอาเก๊ๆออกก่อนที่ไปเบี้ยวทรงเบี้ยวออกก่อนแล้วค่อยมานับทีหลัง
เออ
คัดเบี้ยวก่อนนะคัดเบี้ยวก่อนแล้วค่อยมาเลือกทรง
อันนี้คือข้อดีของดอกที่ออกมาเยอะ
ใช่ถ้าเราไม่มีเราเลือกไม่ได้ไง
เออ
เลือกตำแหน่งได้แล้วคัดไซส์ได้
เออ
นี่ตรงนี้แหละ
โอ้โหเรียกหล่อเลือกได้เดี๋ยวนี้
ใช่เหมือนคนหล่อเลือกสาวแหละ
ตรงนั้นสวยมากเลยนะ
อ่าเลือกสาวหล่อเลือกสาวแหละเหมือนกัน
แล้วก็มีหัวเป็ดอยู่ข้างๆนะ
ไอ้หัวเป็ดนี่แล้วแล้วเราสอยทิ้ง
หัวเป็ดสู้ไม่ได้นะ
<laughs> ก็ไม่ได้เอาที่ที่สวยไว้ไง
ไอตัวนั้นมันดูดเก่งกว่านะ
ใช่อาหารหลุดเก่งฟ้า
โอ้ทรงสวยแบบทรงแบบว่าเดี๋ยวเราพอเบ่งมันจะสวยเลยนะ
เพราะว่า ใช่ฮะเดี๋ยวมันมันคืออันเนี้ยมันจะเบ่งให้มันดันพอมาอีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าเราถ้าเรามีน้อยนะอย่างเงี้ยเราสามารถเอาได้มันจะพอมาอีก
อืม เล็กๆเราก็จะดึงยาวๆไปก่อน
ตรงเนี้ย ใช่ เดี๋ยวมันก็พอมาอีกเนี้ยจะพอมาอีกมันจะ
เออ
ดีดภูมาอีก
เพราะตอนนี้เขายังไม่มีเม็ดไง
ยางยางยางจะมันแค่นี้แค่เราเลือกทรงเฉยๆว่าต้องการทรงไหนต้องการแบบไหนแล้วค่อยมามาการันตีทิ้งว่าจะเอาไหนไว้
อืม ฝั่งนี้ก็เยอะเนี่ยต้นไม้ต้นเมื่อกี้บังเนี่ยมองไม่เห็นเลย
เยอะฮะนะมองนะ มองเนี่ยกิ่งมันแถวเนี่ยหลวงสวยๆเนี่ย ที่สวยทั้งนั้นเลย
โห
ถือว่า เอ่อ ของเขาใช้ได้นะซานโฮโมเดลเนี่ยอาหารของเขาเนี่ย
อาหารก็พออยู่นะ
ใช่ฮะ
ติดดอกก็เยอะอยู่นะ
ติดเยอะอยู่แล้วก็ดอกก็ออกเยอะอยู่
อ่า
แต่ทุกทุกครั้งทุกคนก็ต้องผมต้องจะบอกว่าถ้าเราทำแนวทางซันโฮก็ต้องทั้งดินทั้งใบทั้งทั้งลูกทั้งดอกพร้อมนะถ้าเราทำแบบว่าครึ่งกลางๆมันก็ไม่ได้แบบนี้นะ
ใช่ เพราะบางคนเขาไม่ได้ปรับดินเนาะ
ไม่ใช่ว่า ใช่ใช่แล้วมันกินอาหารยากกว่าไง
การกินอาหารก็จะไม่เหมือนพวกเรา
ใช่ คือเราหว่านปุ๋ยไปจริงเหมือนกันจริงแต่ว่าการดูดอาหารกับของเรามันต่างกันไง
อ่า
มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวหาทำไมของผมก็หว่านปุ๋ยเหมือนคุณทำไมลูกเล็กฝ่าลูกไม่สวย
ทำไมไม่สวยเหมือนบรรจงเลยเนาะ
ใช่ฮะเราต้องรู้ว่าของคุณทำอะไรมากไง
ที่ออกมาเป็นระยะนี้แล้วเนี่ย เนี่ยเราจะเริ่มดูแลอะไรยังไงต่อ ทั้งการให้น้ำทั้งการป้อนอาหารยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ ใช่ผมก็เหมือนตอนนี้ก็เพี้ยไฟก็ไม่เท่าไรแล้วเพราะว่า มันสวยแล้ว
มันสวยแล้วมันไม่เป็นจีบเจิบ
ไม่จีบแล้วไง
อย่างที่เขาบอกกัน
ใช่ใช่มันไม่จีบแล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้คือหนอนอย่างเดียว
หนอนมาตอนนี้เหรอ
หนอนจะแทะ ไม่ถ้าเราไม่ฉีดหนอนก็กินเนี่ย
อ๋อมันหนามแหลมนะหนอนมาหนอน
ใช่มันกินหมดอะกินงวงกินหนามหมดเลยถ้าเราเราไม่ฉีด
อ๋อ
ใช่
แล้วการให้น้ำช่วงนี้มันมีสองรุ่นเราให้ยังไง
ก็ผมก็ให้สี่สิบก่อนยังไม่ให้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ